คิดช่วยหน่อยทำยังไงอ่ะ
โปรแกรมประมวลผลคำ หน่วยที่ สิบ การพิมพ์เอกสาร
ช่วยสนุก
สิบจุดหนึ่ง การกำหนดรายละเอียดของการพิมพ์ หนึ่ง คลิกเลือก Worksheet สอง เลือกคำสั่ง สาม เลือกคำสั่งระยะขอบเพื่อกำหนดระยะขอบของกระดาษ สี่ เลือกคำสั่งการวางแนวเพื่อกำหนดให้กระดาษอยู่ในแนวนอนหรือแนวตั้ง ห้า เลือกคำสั่งขนาด เพื่อเลือกขนาดของกระดาษ หก ใช้เมาส์เลือกเซลล์ที่จะพิมพ์เวิร์กชีต เจ็ด เลือกคำสั่งพื้นที่การพิมพ์เพื่อกำหนด สิบจุดสอง การดูผลข้อมูลก่อนการพิมพ์ เลือกคำสั่งเค้าโครงหน้ากระดาษ แล้วคลิกสัญลักษณ์ตรงมุมขวาล่างของแถบคำสั่ง เลือกคำสั่งหน้ากระดาษ ท้ายกระดาษ เสร็จแล้วเลือกหัวกระดาษแบบกำหนดเอง สิบจุดสาม การสั่งพิมพ์ การสั่งพิมพ์เอกสารออกทางเครื่องพิมพ์ทำได้สองวิธี วิธีที่หนึ่ง เป็นการที่ไฟล์ และเลือกคลิกเมาส์คำว่าพิมพ์ เพื่อพิมพ์เอกสารที่ต้องการโดยกำหนดหน้าที่จะพิมพ์ วิธีที่สอง เป็นการใช้ปุ่มลัดคือ คอนโทรล พี โดยที่จะขึ้นหน้าต่างเช่นเดียวกับวิธีการแรก ให้สำหรับการพิมพ์เอกสาร ขอบคุณค่ะ